สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูสถานภาพของ ต้นตะไคร้หอมล่าสุดกันนะครับมาดูกันใกล้ๆครับนี่ครับตะไคร้หอม วันนี้ก็ประมาณห้าวันนะครับ ก็นี่ครับทอดยอดขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งเกือบคืบนะครับ คืบหนึ่งนะครับ ก็เป็นตะไคร้หอมที่ปลูกนะครับผมปลูกเอียงๆไว้นะครับแล้วก็ให้มีหญ้านิด ให้มีหญ้าจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าหญ้าเนี่ยไม่ใช่ศัตรูพืชนะครับก็ให้มันอยู่ด้วยกัน จะได้แต่ถ้าอยู่มากเราก็ค่อยๆตัดออกนะครับไม่ให้ไม่ให้รกเกินไปเพราะว่า ถ้ารกเกินไปแล้วก็จะแย่งอาหารกันนะครับบดบังบดบังแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะไม่ไม่ใช้หญ้าฆ่าหญ้าไม่ให้ตายนะครับส่วนต้นนี้นะครับก็สั้นลงมาหน่อย นี่นะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับนี่ วันที่ปลูกก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ปลูกแล้วก็ทอดขึ้นมานะครับนอกนั้นก็นี่ครับ เอ่อก็เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ดูก็ น่าจะรอดหมดมีต้นนี้ก็ยาวยาวมากครับต้นนี้น่าจะ คืบนะครับนี่ นี่ครับ คืบนะครับคืบกว่าๆไม่ถึงเลยนะต้องคืบเป็นนิ้วนิ้วกลางนะครับถึงจะถึงนะเป็นตะไคร้หอมนะครับ ที่ซื้อมานะครับ แล้วก็มาปลูกนะครับก็มาอัปเดตสถานะกัน ตะไคร้หอมเนี่ยลักษณะสำคัญก็คือลำต้นเขาจะไม่ออกขาว หรือเขียวก็จะมีเขียวแล้วก็แดงนะครับนี่ จะมีสีแดงด้วยบางเพราะฉะนั้นบางที เขาก็จะเรียกว่าตะไคร้แดงนะครับ ตะไคร้แดงเพราะว่าลำต้นมันจะออกแดงๆอย่างนี้นะครับแดงๆนะครับแดงๆนะครับ จะไม่เขียวทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นตะไคร้ที่นี่นะฮะนี่ชัดเจนว่ามันออกสีนี้นะฮะ นี่ครับ <laughs> จะออกลำต้นแดงๆนะฮะ ก็เป็น เป็นพืชที่ผมไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ปรากฏว่านอกจาก มันจะไล่ยุงแล้วมันยังได้ไล่ได้หลายแมลงเลยนะครับ เป็นพืชที่ เขามาสกัดหรือมา ปั่นนะครับแล้วก็ทำเป็นยาฆ่าแมลงนะครับ ซึ่งเริ่มจะเป็นการเมืองการค้าไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือของกระทรวง อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ขึ้นทะเบียนเป็น เป็นพืชอันตรายนะครับ ก็มันผลประโยชน์ครับ ผลประโยชน์ถ้าบอกว่าตัวนี้อันตรายชาวบ้านเชื่อก็เป็นไงครับ แห่ไปซื้อยา ฆ่าแมลงหรืออะไรแทน <laughs> ทั้งที่อันนี้มันมันอันตรายน้อยกว่าสารเคมีเยอะเลยนะครับ เขาก็จะมีส่วนได้ส่วนเสียพวกนักการเมืองก็จะไปอย่างนั้นแหละครับ ออกกฎหมายเอื้อเอื้อเอื้อให้ผลประโยชน์ที่มีผลประโยชน์ต่อเขาเองนะครับ อันนี้ก็ให้รู้ทันไว้นะครับ ให้รู้ทัน นะครับ สะเดาก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นพืชอันตรายไปแล้วนะ เกษตรกรสมัยใหม่ทุกคนรู้เลยว่าสารที่สกัดจากสะเดาเนี่ยมันฆ่าแมลงได้ก็เลยทำไงครับก็ออกว่าสะเดาเป็นสารอันตรายห้ามใช้ ไม่ได้บอกห้ามใช้หรอกครับเป็นสารอันตรายเฉยๆเป็นพืชอันตรายนะ ครับก็ พี่น้องท่านไหนนะครับท่านผู้ชมก็ ออกความคิดเห็นด้วยนะครับ ว่า <laughs> จริงๆมันนักการเมืองมีไว้ทำ <laughs> ประโยชน์ให้ใครกันแน่ ประโยชน์ให้ประชาชนก็คงอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ประโยชน์ของพวกเขาเองนะครับ <laughs> ผมก็บ่นการเมืองไป ไม่เจาะจงว่าเป็นใครเป็นพรรคไหนนะฮะ โอ้ตอนนี้ผมก็ ดู ไม่ได้ซีเรียสกับการเมืองนะครับเพราะไม่ไม่ต้องตกเป็นเครื่องมือของใคร อัปเดตต้นนี้กันดีกว่านะครับนี่มาพูดตะไคร้ตะไคร้หอมกันดีกว่านะครับ ตะไคร้หอม ก็มีประโยชน์เยอะนะครับเท่าที่ดู เท่าที่ผมดูนะครับแล้วก็ จะต่างกับสารสะเดานะครับ เนื่องจากว่าสารสะเดาเนี่ยจะมีพิษ ต่อแมลงตอนไหนรู้ไหมฮะ ตอนที่แมลงนั้นกินเข้าไปนะ เนื่องจากว่ามันมีพิษตนตรงตรงเนื้อของสารเคมี ที่อยู่ใน สะเดานะครับ แต่ตะไคร้หอมเนี่ยมันเป็น สารมีน้ำมันหอมระเหยเยอะนะครับ ก็น่าจะเป็นพิษตั้งแต่ตอนได้กลิ่นแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าตรงนี้น่าจะดีกว่า สะเดานะครับ ป้องกันตั้งแต่กลิ่นเลยเพราะฉะนั้นแมลงที่ใช้ ประสาทสัมผัสดมกลิ่นเนี่ยน่าจะกลัว น่าจะกลัวตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นนี่ตะไคร้หอม เป็นสิ่งที่ อ่า ผมลองพิจารณาดูเอามาปลูกนะครับ นี่ฮะต้นเขาจะสีแดงๆนะครับก็เป็นพิจารณามาปลูกแล้วก็จะทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดลองด้วยตัวเองนะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ เท่าที่ประมวลด้วย ปัญญาอันน้อยนิดก็น่าจะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเราปลูกติดแล้วเรา ค่อยขยายพันธุ์แล้วก็ นำมาทดสอบทดลองว่า จะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็เกิดทุกอันนะครับ ที่ดูนะครับน่าจะเกิดทุกอัน ต่อไปเกิดแล้วสักเดือนหนึ่งเราก็จะต้องบำรุงแล้วครับต้องหาปุ๋ยหาอะไรมาใส่นะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยคอกอะไรไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ